สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ รัตนธรรม เลขที่ สี่ กลุ่มเรียน หนึ่งศูนย์หนึ่ง วิชาหลักและศิลปะการอ่านออกเสียง วันนี้จะมาสอบอ่านร้อยกรองประเภทกล เด็กไทยวันนี้ ต้องดีต้องเก่ง ต้องช่วยตัวเอง ต้องเร่งก้าวไป ซื่อสัตย์อดทน ฝึกฝนวินัย เรารักเมืองไทย รวมใจทำดี เมืองใดไม่มีกวีแก้ว เมืองนั้นไม่แคล้วคนยาม เมืองใดไร้นารีงาม เมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ย มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกอยากใจ ให้สะอื้น โอสุธานาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พาสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บ เจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร รังเร อยู่เอกา วิเวกวินกรีดเสียงสำเนียงสนั่น คนขยันยืนครึ่งตะลึงลง ให้วิววาบสาบสวงต่างห่วงงง ลืมนรงรบสู่เงี่ยหูฟัง พระโหยหวนครวญเพลงวังเวงจิต ให้คนคิดถึงถิ่นทวินวัง ว่าจากเรือนเหมือนนกมาจากรัง อยู่ข้างหลังก็จะแลจะแงคอย ถึงยามค่ำยำคองจะร้องไห้ รำพิไรรันจวนหวนละห้อย โอยามดึกดาวเคลื่อนเดือนก็คล้อย น้ำค้างย้อยเย็นช่ำที่อัมพร เออเอย เจ้าพรายงาม ความแสน สงสารแม่ ชำเลืองแล ดูหน้า น้ำตา ไหล แล้วกราบกรานมารดา ด้วยอาลัยเอ่ย ลูกเติบใหญ่ คงจะมาหาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมต้องจำจาก ต้องพลัดพรากแม่ไป เพราะไอ้ คุณ เที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญเอ่ยไม่ลืมคุณ มารดาจะมา เยือน